บอก ไม่บอก บอก ไม่บอก บอก
กะเว้า ไปวันนี้หน้าไม่ค่อยดีเลย ไม่มีอะไรในใจมั่งแล้ว
อ๋อ วันนี้หนุ่ยเห็นเพื่อนนั้นโกงข้อสอบหนุ่ยทำโปรดีอะ
แล้วถึงว่าคิดปันพือกับเรื่องนี้อะ
หนุ่ยเห็นว่ามันไม่ถูกต้องหนุ่ยอยากบอกครูแต่หนุ่ยกลัวเพื่อนไม่รักหนุ่ยแล้วก็ไม่อยากยุ่งกับหนุ่ย
ว้าวถ้าลูกซื่อสัตย์ต่อของตนเองทุกคนก็เห็นคุณค่าของตัวเอง
อืม เดี๋ยวบอกครูก็ได้ เพื่อให้เพื่อนเป็นคนดีแล้วก็ปรับเปลี่ยนนิสัยเนาะ
ใช่
เฮ้ย
เออไหนดูดิ
อุ้ยช่วยอยากได้อ่ะ ช่วงนี้เกาว่าดูเงียบๆไปนะ
จริงเหรอ
หรือว่ารู้แล้วว่าตุ๊ดกับตุ๊กอะโกงข้อสอบ
เออ
ไม่แน่นะ ไม่เงียบๆไป
อาจจะเป็นไปได้
หรือว่าเราต้องทำเลย
เราว่า เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ คันกล่าวว่าอยู่อย่างเนี้ยเราแย่แน่
งั้นเราต้องทำให้มันไม่กล้าพูด
บอกหรือไม่บอกดีวะ แต่พ่อกับแม่ก็บอกให้เราทำดีนะ เครียดจัง ทำพรือดีวะ นึกออกแล้ว ลองแลกันวะ แม่หมอตุ้ย อยู่ไม่ไกลกับเรานี่หว่า ลองแลวะ อยู่ไกลไหมวะ ต้องลองแล ไซมันมืดจังวะบ้านแม่หมอ เฮ้ย นี่ไง สำนักแม่หมอตุ้ย มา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 เก็บมาเก็บมาเขาปิดแล้ว
เอ้ยหมอลอง อืม อินดูแล้วเลยนะคะ คือว่าเนี่ย ที่เพื่อนผมก็ชอบ ซึ่งก็คือว่า
อืมไม่รู้เรื่องไหมอืมเขาเรียกภาษาเทพกันโหไม่เรียกภาษาคน
เฮ้ เละกับจ้างยังบอกไหนหม้อไหม
ส่วนหน่วย นี่เพื่อนผมก็ชอบซึ่งหนูว่ามันไม่ถูกต้องหนูอยากบอกครู ซึ่งแต่ว่าหน่วยกลัวว่าเพื่อน ไม่รักหน่วยหรือไม่คบหน่วยเพื่อนทำคนดี
แล้วก็ ไอ้ก็จะทำไมจะจนอ่านไปได้แล้วในการที่มึงบอกเลยเอามาจะนำมาดี อะไรอะไรเงี้ยได้ เว้ย ไอ้อมไอ้ไอ้กับอุ้มแอนเอ็นกับแอมตุบุมปะยายกับแอนเดียมีอะไร มีแต่ไปดูเรื่องไหม ไปบอกว่า มันเราได้ว่าเออไป ไปไปเล่นเพื่อนทำงานเพื่อนอันเกลียดถึงว่า มันก็จะมาทำได้ เนี่ยหัวหัวเราะ ถึงข้อเนี่ยทาง อ่ะอย่าได้มาได้จะได้ เนี่ย ไอ้ไอ้ผมบอกว่า ไอ้อมไอ้นี่มาทำได้ เดี๋ยวนี้ให้ในโม่เลยลูกเกี้ยวนี่นะว่ามันแต่มันเป็นเอามาแหละยังไง อะไรวะดาดาว่า เออ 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 ไม่โม่เลย โอ้ย เรนเออเออบ้าจะไม่แบบ ไม่ต้องห่วงไอ้พระเจ้าที่เปื่อยที่เคยว่ามาว่าดูมันให้ไปว่าแบบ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  เนี่ย เอา โอ้ เฮ้ว่า คนดัง ไม่ต้องลงลูก โอ้ย เอาเลยไม่ดีก็ ไม่มัน เอ้ย อ่ะตุกมุมากันไอ้กูบูมาอืม
จริง โม่กันเลยพูดมาเลยการทำสร้างจริงหนู
เออที่ว่า ไม่น่าใจ
เฮ็ดอุ้ยอดได้เรียมันว่า
อืม ใจที่ฟัง
กันเลย
จะบอกว่า สิ่งที่ลูกทำมัน ถูกต้องแล้ว
อืม
แนวทางแก้ไขปัญหาคือ ให้ไปบอกครูเพราะถ้าเราไม่บอก เพื่อนก็จะทำแบบเดิมอยู่ปานนั้นแหละเราควร ทำสิ่งที่ถูกต้องก่อนถูกใจ คุณแม่แม่ก็ออกไประดับประเทศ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 ระดับ บ้า เจวะ ไม่ อะไรนี่ก็ลึกจังเจเป็นแบบนี้ หายเลยเดี๋ยวบางทีอะนะ ดูกันใจใจกันนะดูนะรู้ว่าไม่ใช่กัน
อ่าผมเอาเลยโม่ดีลูกบ้านแค่เลย
เออ ตึง เดี๋ยวมีอะไรทำเลย
มันไม่มีละ
ไม่มี
อืม
เดี๋ยวไปแล้วเรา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 ไปเดี๋ยวทำไมว่ามีอะไรฟังอะไรไปอะไรที่น้องก็เรียนกันหัวไหนนะอะไรที่น้องก็เรียนจุดจุดกันหมดละ เออเอาเอามาได้เออเออ เอาเราเร็วออกไปเลย ไปแล้ว ไอ้ตามตามมาเนี่ย มันถูกต้อง
นี่รู้ตามตามดี
ถูกต้อง มันตามไม่ตามครูไม่ถูก
อืม
ถ้าตามครูถูก
ดี รู้ดี
มันถูกต้องตามไปเลยไป
ทุกเลย
ไปถูก
เย็ดวันนี้เย็ดนี่ตุกกับตุ๊ดอะโกงข้อสอบไหมเห็นแบบนี้เป็นเป็นไม้
โต้ยว่องตาหรือว่ามัน
โกงข้อสอบซึ่งเราได้ข่าวว่ามือเนียนสองคนตาคะแนนเต็มด้วย
จริงไหมงั้นเราไม่ยอมเราต้องไปพูดกับมันแหละ
เราไม่ยอมเด็ดขาด
ว้าวว้าวว้าว
ตุกกับตุ๊ดวันนี้นะเราเห็นนะโบเตือนโกงข้อสอบเรามีหลักฐาน
ใครโกง
โบสู้สองคนนั่นแหละเราไม่ยอมนะแบบนี้เราจะไปบอกครู
ซึ่งโซไม่กลัวโม่เราเราไม่กลัวว่าว่ากูถูกแล้วเราสนับสนุนว่าว
เออ เราจะยอมรับ
เรายอมรับผิดก็ได้เราจะไม่ทำแล้ว
นี่ครูไปไอซ์แลนด์ไม่กี่วันก็มีเรื่องกันอีกแล้วเหรอ วันนี้ที่ครูได้เรียกพวกเธอมาประชุม เพราะว่ากาเหว่า ได้มารายงานครูว่า ตุกกับตุด ลอกข้อสอบกัน
เราขอโทษเราผิดเองเราก็กลัวว่าจะสอบตกเราก็เลยตัดสินใจผิด เราสัญญาว่าเราจะไม่ทำมันอีกแล้ว
ความผิดพลาดในครั้งนี้ ถือว่าเป็นบทเรียนให้กับพวกเธอ ต่อไปนี้ขอให้พวกเธอ ซื่อสัตย์ และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ
ว่าเออแม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะที่เหลือความซื่อสัตย์แม่มันจะยาก
ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เพื่อนๆนะคะแม่
ใช่เราทุกคนควรเรียนรู้จากว่าวนะ
ว่าวเก่งมากเลยนะ
การซื่อสัตย์คือคุณธรรมที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดี ครูขอขอบใจกาเหว่ามากนะ ที่มีความกล้าหาญ